แผ้วค่ะลงเลยค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ
Clear River
จะแกงป่าหมูมะเขือขื่นนะคะ ใส่ผักแผ้วค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำค่ะ น้ำพริกแกงป่านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ หมูค่ะ ลงเลย หมูสองขีดนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไป มะเขือขื่นนะคะ สองขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ ค่ะ ชิมเลยนะคะ เดือดเดือดนี้เลย ชิมดูว่า รสชาติใช้ได้ไหม อืม โอเคค่ะ สุกแล้วนะคะ ผักแผ้วค่ะ ลงเลยค่ะ ประมาณยี่สิบยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ หมูมะเขือขื่นใส่ผักแผ้วค่ะ สดร้อนๆนะคะ โอ้โห โล่งเลยค่ะเนี่ย เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ แกงป่าหมูมะเขือขื่นใส่ผักแผ้วค่ะ หอมมาก นี่ เผ็ดๆ ละลายเสมหะได้อย่างดีเลยค่ะ แก้หวัดนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย